ตำรวจภูธรภาค เจ็ด ขอเชิญน้องๆ นิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมคิดดีทำดีมีรางวัลสร้างสรรค์สู่สังคมโดยการจัดทำคลิปวิดีโอเรื่องสั้นเข้าประกวดชิงรางวัลโครงการสื่อสร้างสรรค์ป้องกันอาชญากรรมมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการป้องกันอาชญากรรมต่างๆทุกรูปแบบเป็นข้อคิดเตือนภัยมีประโยชน์ต่อประชาชนและสังคม ความยาวไม่เกินสามนาทีโดยจัดส่งที่ฝ่ายอำนวยการห้ากองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาค เจ็ด อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม หมดเขต สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ รางวัลชนะเลิศเงินรางวัล สองหมื่น บาทพร้อมเกียรติบัตร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมเกียรติบัตร รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทพร้อมเกียรติบัตร ดูกติกาและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ตำรวจภูธรภาค เจ็ด ดับเบิลยู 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 ดอท โปลิสเจ็ด ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม สี่ สอง สี่ ห้า เก้า ห้า สอง ศูนย์ สาม สี่ สอง สี่ ห้า เก้า ห้า สอง